ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับอยู่กับตัวบลูทูธใบราคา สองพันเก้าร้อย ครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้หลากหลายครับผมครับจะใช้ในระบบงานโรงงานนี้ก็ได้ครับตั้งไว้แล้วก็สามารถพูดไมค์ประชาสัมพันธ์ได้บอกกินข้าวได้สั่งงานได้ถือว่าครบทุกอย่างเพราะว่าในงานแบบนี้ มีทั้งงานเจียเหล็กงานอะไรอะไรสิ่งอย่างครับเต็มตรงนี้ทำให้การ พูดการคุยกันมันยากพอสมควรครับใบละ สองพันเก้าร้อย แค่นี้เองไม่มีอะไรบ้างประชุมกันครับผมครับความสามารถของมันก็ถือว่าได้เยอะมากเปิดเพลงเนี่ยระดับเบสสิบห้านิ้วครับไม่ต้องห่วงครับแรงอยู่แล้วครับเรื่องความแรงเนี่ยยกให้เขาครับผมสำหรับตัวนี้ครับผมครับข้างบนมีหลายอย่าง อี คิว ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า อี คิว ครับปรับเบสปรับกลางก็แหลมได้เลยครับผมครับหมวดการใช้งานไม่ว่าจะเป็นทางด้านไมค์ก็มีครับเปลี่ยนเพลงก็มี record ก็มีไฟก็มีโอ้โหถือว่าครบทุกอย่าง ไมค์ไม่พอเสียบเพิ่มอีกโอ้โหใบละ สองพันเก้าร้อย เป็นไปได้จริงครับทำได้ครับผมครับทดสอบเช็คเช็คทดสอบ เช็ค เอ้าเงียบเจ้าพนันโอ้นี่ก็คือเสียงไมค์ครับทำงานอย่างเงี้ยทำหลายอย่าง เราเอานี้ตั้งไว้ข้างนอกนี่ตั้งไว้ข้างนอกนี้ครับผมหันไปทางพนักงานอย่างเงี้ยเกียร์เหล็กลงไปครับเราก็สามารถบอกข่าวประชาสัมพันธ์ได้มีของประส่งมีเด็กมาหาเงี้ยสามารถประชาสัมพันธ์ได้ครับสำหรับตัวเนี้ยและถ้าใครนอนในห้องปลุกไม่ตื่นเราก็สามารถลากไปครับผมครับนี่ลากไปแล้วก็ สามารถเปิดเข้าไปในห้องเพื่อปลุกให้ตื่นโดยเฉพาะช่างอาร์มตอนนี้ครับยังไม่ตื่นเราต้องเอาตัวนี้ลากไปให้ตื่นนั่นเองครับผมครับนี่ครับแล้วก็เห็นไหมครับเบอร์นี้ก็ยังได้ยินเสียงนะครับผมครับนี่ การทำงานแผนกเหล็กเนี่ยก็ถือว่าเสียงดังมากครับผมครับทั้งเกียร์ทั้งทุบทั้งอะไรตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ครับผมครับแล้วก็เปิดเพลงสร้างบรรยากาศในการทำงานได้ด้วยสลับตัวนี้ครับผมครับ
ลงเพลงนี้สุขที่มันสัมพันธ์มันแค่ใจสายนั้นสุอยู่สู้เจ้ามังมีส่วนว่าพี่สุดที่ทรมานทางประหันหัวใจเราในตนเอาเพียงก็เว่ากับก็น้องสาวพ่ออย่าฟังมาบางให้อ่านนางวันนี้แต่ว่าพี่มาคิดที่ทนเด่นสติเป็นจะต้องในท้องใจไว้ไล่มาให้มาเลือใจตกขึ้นเสียงสะอึกจากอายไม่พอในส่งไปก็แต่ได้ฝากส่งถึงนางพ่อเป็นดังมาถูกหรือไส้ลงมาสุขเถิดนวลปรางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักใหม่เถิดเอ้ยนี่เสียงสื่อจากผู้ผิดหวังนะสามเชย เป็นเฉลยแอบมาร้องรำพัน
ใบละ สองพันเก้าร้อย แค่นั้นครับผมครับใช้งานได้หลายแบบจะไปฟังในบ้านครับเต้นอาราบิกออกงานบูธเล็กตัวนี้ถือว่าจบไปเลยครับกับราคา สองพันเก้าร้อย ครับผม